บนโซเชียลมีการแชร์เตือนการอดนอนติดต่อกันส่งผลให้เกิดหนี้การนอน พร้อมแนะนำ 4 วิธีปลดหนี้การนอน อย่างเช่นการปรับกิจวัตรเพิ่มเวลานอน ตื่นเวลาเดิมทุกวัน และหมั่นโดนแสงระหว่างวัน ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าสนใจและควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์สาขาวิชาอายุรศาสตร์การนอนหลับ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ที่เขาแชร์เตือนว่าการอดนอนติดต่อกันส่งผลทำให้เกิดหนี้การนอนได้นี่จริงไหมครับ
ในภาพรวมส่วนมากจะถูกต้องหนี้การนอนหลับก็คือ sleep debt อันนี้ก็มีอยู่จริงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอดนอน ไม่ว่าจะเกิดจากงานเยอะหรือมีการรบกวนก่อนจะนอน เช่น ใช้โทรศัพท์ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็ทำให้เราหลับยากขึ้น แล้วชั่วโมงการนอนจริงเราก็จะน้อยลง โดยตัวร่างกายเองก็จะมีความพยายามของมันตัวมันเองอยู่แล้วนะครับที่จะกู้การนอนที่หายไปเนี่ยคืนมาในช่วงเวลากลางวัน
การเป็นหนี้การนอนส่งผลเสียยังไงบ้างครับ
จะส่งผลเสียต่อทั้งร่างกายเลย ในส่วนของตัวสมองเองก็ทำให้สมาธิการโฟกัสกับหน้าที่การงาน อารมณ์ แล้วก็ความจดจำเนี่ยทำงานได้ลดน้อยลง ในส่วนของระบบอื่นๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดเอง ก็จะมีความเสี่ยงทางโรคกลุ่มนี้ครับมากขึ้นด้วยเช่นกัน
เราจะสังเกตได้ยังไงครับว่าเราเป็นหนี้การนอนแล้ว
วิธีการสังเกตก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรานอนตามธรรมชาติของเราแล้ว แต่ว่าเรายังมีอาการไม่ว่าจะเป็นง่วงในเวลากลางวันอ่อนเพลีย performance ของการทำงานในเวลากลางวันเนี่ยไม่ค่อยดี อันนี้ให้สงสัยว่าร่างกายพยายามจะขอกู้หนี้คืนในช่วงเวลากลางวัน
เขายังแนะนำ 4 วิธีปลดหนี้การนอน ข้อแรก ระบุเวลาชีวิตและเวลานอน ปรับกิจวัตรเพิ่มเวลานอน
มีส่วนที่จริงนะครับ ก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ในวันทำงานเนี่ยเรามีการนอนน้อยลง ในวันหยุดเนี่ยในแต่ละคนก็จะมีแนวโน้มที่อยากจะนอนมากขึ้น เพื่อลดหนี้ตรงนี้ แต่สิ่งที่ไม่ดีที่ตามมาก็คือว่านาฬิกาชีวิตก็จะรวน อันนี้ก็จะส่งผลในทางที่ไม่ดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องของความเสี่ยงทางด้านโรคหลอดเลือด แล้วก็โรคของทางหัวใจนะครับนั้นลองจัดสรรนะครับให้การนอนนะครับในแต่ละวันใกล้เคียงกัน ก็อย่าต่างกันเกิน 2 ชั่วโมงนะครับในแต่ละวัน
เราต้องรีบเข้านอนแต่วันหรือรีบนอนก่อน 4 ทุ่มไหมครับ
เรื่องของเวลาของการนอนหลับจริงๆไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญเท่าไหร่ ขอให้นอนในเวลาที่ง่วงจริงๆ แล้วก็ชั่วโมงเพียงพอ แล้วก็คุณภาพเพียงพอดีกว่า
ถัดมาข้อ 2 วิธีปลดหนี้การนอนสำหรับคนที่นอนนานขึ้นในวันหยุดให้เพิ่มเวลานอนในทุกวันวันละ 30 นาทีนาน 2 สัปดาห์เพื่อลดความแปรปรวนของการนอน
อันนี้น่าจะใช้ได้จริงนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เคยอดนอนในช่วงเวลาทำงาน แล้วก็ในช่วงเวลาวันหยุดเนี่ยก็จะหลับมากขึ้น เพื่อเป็นการ balance ให้ความต่างในวันทำงานแล้วก็วันหยุดเนี่ยใกล้เคียงกัน ค่อยๆ ปรับทดให้นอนมากขึ้นในเวลาทำงานทีละ 30 นาที ถ้าปรับได้แล้วก็ควรจะ รักษาระบบเวลาอันนี้ให้คงที่ไปเรื่อยๆไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม
วิธีปลดหนี้การนอนข้อ 3 ตื่นชั่วคราวทุกวันหยุดในเวลาเดียวกับวันธรรมดา และงีบหลับระหว่างวัน และควรงีบไม่เกิน 2 ชั่วโมงก่อนเวลาบ่าย 3 โมง
มีส่วนจริงก็คือเวลาตื่นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยจะทำให้นาฬิกาในสมองมีความรวนน้อยลงแต่สิ่งที่ยังไม่ถูกต้องก็คือว่าถ้านอนน้อยแล้วไปงีบในเวลากลางวันนานเกินครึ่งชั่วโมงอันนี้ก็จะส่งผลในกระทบต่อกลางคืนที่เราจะนอนในคืนถัดไปให้หลับได้ยากขึ้นดังนั้นถ้าตื่นในเวลาเดียวกันแต่ยังง่วงในเวลากลางวันสามารถชดเชยความง่วงในการงีบได้แต่ว่าอย่าหลังบ่ายสามแล้วก็ชั่วโมงของการงีบเนี่ยไม่ควรจะเกินครึ่งชั่วโมงครับ
และสุดท้ายวิธีปลดหนี้การนอนข้อ 4 หมั่นโดนแดดระหว่างวัน แสงแดดจะช่วยให้ร่างกายหลั่งเมลาโทนิน ช่วยให้หลับได้ดีในช่วงกลางคืน
อันนี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในส่วนของหนี้การนอนแต่อยู่ในส่วนที่ดีในการปรับนาฬิกาชีวภาพนะครับให้มันไม่รวนเพราะว่าการที่เราโดนแดดในเวลากลางวันเป็นการกดฮอร์โมนเมลาโทนินในช่วงเวลากลางวันแล้วพอกดไปค่อนข้างระยะยาวจากแสงแดดว่าพอไม่พ้นช่วงแสงแดดแล้วตัวฮอร์โมนเมลาโทนินฮอร์โมนทางการนอนหลับก็จะมีการเพิ่มมากขึ้นในเวลากลางคืนทำให้เราหลับดีแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้น
อาจารย์ยังมีคำแนะนำในเรื่องของการนอนไว้แบบนี้ครับ
สิ่งสำคัญก็คือถ้าเรา balance ระหว่างชีวิตประจำวันในเวลากลางวันแล้วก็การนอนได้เป็นอย่างดีแล้วหนี้การนอนจริงจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็เวลามีการอดนอนกลางคืนสำหรับในเวลาวันทำงานแล้วมาชดเชยด้วยการนอนมากขึ้นในวันหยุดอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะจะทำให้นาฬิกาชีวิตรวน
แต่สรุปแล้ว 4 วิธีปลดหนี้การนอนที่เขาแชร์นี้จริงไหมครับ
บทความนี้ส่วนมากจะจริงนะครับก็มีแค่บางจุดนะครับที่อาจจะต้องมีการแก้ไขเล็กน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการแก้ไขแล้วก็สามารถแชร์ได้ครับ
อย่าละเลยการนอนหลับที่ดีและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อลดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันและสุขภาพในระยะยาวนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์